โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอการใช้งานแอป Panda Mouse Pro เราจะมาใช้เมาส์และคีย์บอร์ดเพื่อที่จะเล่นเกม Free Fire นะก็ Free Fire เกมนี้เลยนะครับหลังจาก Activate แล้วก็ทำการ Connect ทุกอย่างแล้วนะครับผมก็จะเปิดในส่วนของเกมขึ้นมาตรงนี้กด Skip ไปนะฮะแล้วก็กด Skip อีกรอบหนึ่ง ในส่วนของ Panda Mouse นะครับ เนื่องจากว่าการ Activate ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมพอ Activate เสร็จโปรแกรม Activate นะครับ มันไม่ค้างอยู่ในเครื่องให้ มันจึงทำให้เวลาที่เราเข้าแอปทุกครั้งต้องมีการ Activate ใหม่ตลอด แล้วก็มา Reset ปุ่มพวกนี้ตลอดเลยนะครับ แต่ว่ามันก็น่าจะไม่ใช่ปัญหา หรือไม่ใช่อุปสรรคของเราแน่นอนนะในการเล่นเนาะ โอเค กดเข้าเกมไปเลยนะในส่วนโทรศัพท์ของใครนะครับที่เข้าเกมตัวนี้แล้วมันเด้งออกทันที ให้คุณมีความไวในการใช้งานนะคือพอมันเด้งเข้ามาเกมแล้วให้เรากดพวกโฆษณาออกให้ไวนะครับเพราะว่าในส่วนของโฆษณามันจะดึงทรัพยากรของโทรศัพท์ของเราไปใช้ค่อนข้างเยอะ มันจะทำให้แรมของเราทำงานหนักนะครับแล้วมันก็จะเด้งออกจากแอปพลิเคชันตัวนั้นโอเค เมื่อมาตรงนี้แล้วผมจะทำการตั้งค่าการควบคุม เนื่องจากตัวแอปมีการรีเซ็ตทุกครั้งเวลาเราใช้งานนะเพราะว่าจะใช้งานตอนไหนเราต้องทำการ activate ทุกครั้งนะปุ่มมันก็เลยรีเซ็ตไปนะครับผมโอ้ตั้งค่าผิดนะก็ลาก shift มาเมาส์มันอาจจะหน่วงๆหน่อยนะครับในส่วนของเมาส์ก็แนะนำเป็นเมาส์สายแล้วกันนะก็ตามเลยก็ดึงวางในส่วนของปุ่มต่างๆให้เข้าที่แล้วกันนะก็ปุ่มในส่วนของการเปลี่ยนปืนนะ1 2 3ก็ตั้งค่าให้ตรงแล้วกันนะครับผมก็เป็น reload ปุ่ม F ไม่มีนะต้องทำการเพิ่ม key มา1ปุ่มเก็บของเนี่ยก็เดี๋ยวก็ตั้งค่าตามที่เราถนัดแล้วกันนะถ้าเกิดว่าไม่มีตัวนี้เราจะไม่สามารถซ่อนเมาส์ได้นะครับเราจะเอามาจากไหนเราก็ไปคลิกที่ตรงเครื่องหมายบวกแล้วก็ดึงลงมานะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีแอป Panda เขาได้เซตตัวที่จะใช้งานจริงเขาได้เซตไว้ให้เราหมดแล้วนะครับพอตั้งค่าเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็กดเครื่องหมายถูกแล้วเราก็กดออกไปนะตามที่เราต้องการได้เลยอันนี้ผมยังลงแรงไม่ได้นะพอดี ID เป็น ID ฟรีนะก็เล่นได้แต่ธรรมดาแต่ว่า Panda Gamepad นะครับหรือ Panda Mouse สามารถลงแรงได้นะครับเนื่องจากว่าแอปพลิเคชันไม่ได้ทำ ID ใหม่ให้กับเกมนะครับเนี่ยนะพอเรามีปุ่มตรงนี้แล้วเราสามารถคลิกขวานะครับเพื่อจะซ่อนเมาส์แล้วให้ตัว cursor ไปเป็นมุมมองของตัวละครแทนนะครับแล้วก็กระโดดอะไรก็ได้หมดนะครับในการใช้งาน <laughs> พอดีทำมาประมาณ2เกมแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ทำของ Free Fire นะก็เลยมาทำของ Free Fire นะครับวันนี้มาดูว่าผมจะโดนยิงตายไหมนะดูที่จอใหญ่มันอาจจะภาพมันอาจจะหน่วงหน่อยนะเพราะว่าผมส่งภาพขึ้นจอถ้าปุ่มมันเกะกะนะครับให้เราคลิกขวา1ครั้งแล้วก็มาคลิกที่รูปตัว Panda คลิกตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้จะเห็น button เลื่อนลงไปให้สุดเลยถ้าเกิดว่าใครเมาส์หน่วงหรือเมาส์ช้านะครับเมาส์ไวไปนะครับก็ปรับ speed ขึ้นลงได้ตรงนี้นะครับผม โอเค เมื่อเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะ หน้าจอก็จะขาวหมดเลยนะฮะนั้นผมก็จะกระโดดลงไปแล้วพุ่งตามใครไปดีนะ ผมว่าผมโดนยิงเละแน่เลยโอ้ยกลางแล้วไปทางอื่นดีกว่าฮะ <laughs> ว่าจะไปลงชนบทสักหน่อย ผมว่าคงไม่แคล้วโดนยิงตายตรงนี้ละพี่น้อง โอเคปุ่มนี้ก็อยู่ไกลซะเหลือเกินนะนี่มีอะไรไหมพี่น้อง โอ้โห ว่างเปล่าฮะแถวนี้มันจนจริงๆ โอ้กระโดดแค่นี้เก็บมอไซค์ไม่เอาครับ ไม่สนใจ เอ๊ะเห็ดเห็ดเห็ดเอ้าลืมปุ่ม B นี่หว่า กินเห็ดสักหน่อยโดนยิงแล้วมั้งไปต่อฮะจะได้ยิงใครสักคนไหมเนี่ยป๊าบมีมีดหนึ่งเล่มครับ ไว้ประคองชีวิต ส่วนกระโดดแล้วก็ตาย เจอเห็ดอีกแล้ว ผมจะตายเพราะเห็ดหรือเปล่าเนี่ยซัดเห็ดพิษไปเป็นไงเฮ้ยเฮ้ยมันจะมีเห็ดเปลี่ยนปืนสักหน่อย เฮ้ยซัดกันนัวแล้วตรงนู้นต้องไปแจมสักหน่อยแล้วไหนกันเขายิงกันที่ไหน เฮ้ยรถนี่หว่า โอเคนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะโดนยิงไปที่เรียบร้อย สามารถเล่นได้นะในส่วนของ Panda Mouse Gamepad Pro นะราคา 91 บาทโอเคนะครับก็ขอบคุณทุกท่านคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ